กราบนมัสการท่านพระครูเจ้าวาดโยมมาปฏิบัติที่วัดวันทุกเดือนเดือนละ7 วันโยมมีปัญหาทางบ้านหลายเรื่องที่บ้านโยมมีแม่มีป้า ป้ากับแม่ทะเลาะกันเป็นประจำค่ะ และน้าจะมาด่าแม่ และมาด่าโยมด้วยค่ะตอนนี้โยมมาปฏิบัติแล้ววางจิตได้ เมื่อน้า ด่าเสียหายโยมวาง อะไรวางเฉยค่ะและทนได้ และไม่ถือสามาก มากอีกเลยไม่ถือสาและไม่ถือสาป้าอีกเลย ส่วนแม่ชวนแม่สวดมนต์แม่ก็จะหยุด แม่ถึงจะหยุดเวลาโยม บอกท่านค่ะและมา วัดค่ะถ้าโดยรวมคนรอบข้างก็จะ ตะโกนด่ามาว่าเสียงดังค่ะโยมวางจิต นั้นได้จากกรรมฐานไหมคะ โยมเข้าใจถูกต้องเลยถูกเลย เนี่ยฉลาดมากนี่คือการสู้กับเวทนาภายนอก เนี่ยคุณนิ่งได้โดยไม่รู้เรื่อง10 ข้อเลยนะ คุณนิ่งได้ด้วยสภาพบังคับและจิตคุณดี คุณไม่โต้แย้งคุณไม่โต้ตอบคุณไม่อะไรเนี่ยผมบอกแล้วคนรอบตัวคุณนั่นแหละตัวดี นะครับคุณไม่มีกรรมฐานนี่คุณเหนื่อยครับ ชีวิตมันไม่สวยหรูเหมือน ปูด้วยดอกกุหลาบแล้วครับฝันหวานเนี่ยมันเลิกฝันหวานกันไปนานแล้วพอโตขึ้นมาเจอพวกนี้ โรแมนติกก็ไม่มีแล้วอะไรก็ไม่มีแล้วเพราะชีวิตความจริงมันโหดครับ นะครับ วัยรุ่นนะได้เพราะยังไม่ได้หาเงินยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ฝันหวานได้ แต่ความจริงมันโหดขึ้นมาแล้วมันคุณไม่ได้ตั้งรับไว้ไง ไม่ได้เตรียมตัว นะครับอย่างนี้คุณเก่งนะถือว่าเก่งนะ แล้วคุณต่อบุญคุณได้ง่ายๆเลย นะครับเวทนาทางกายกับเวทนาทางจิตยังไงก็ต้องรับเพราะมันมีกายกับจิต ธรรมชาติของกายของจิต แต่จิตใครเข้มแข็งกว่ากัน กายเนี่ยพอได้รับได้เหมือนกันนะ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนอะไรก็คลาย แต่จิตล่ะ ความฉลาดทางจิตเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ นะอนุโมทนาด้วย ถูกต้องโยมสบายใจมากค่ะไม่เหมือนเมื่อก่อนเจ้าค่ะเก่งเก่ง โมทนาด้วย นะครับ คุณก็เห็นสักแต่ว่าเห็นเขาเป็นญาติผู้ใหญ่เราทั้งนั้น นะคุณอยู่โหคุณเหนื่อยสงแม่เขานั่นลุมเริ่มนั่น คืออาตมาไม่ยุ่งนะเรื่องครอบครัวมันมีสาเหตุ มีสาเหตุที่มันไร้สาระด้วย นะ คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกครับแม่เขาก็รู้นิสัยพวกป้าพวกน้า นะครับเป็นไงล่ะ นี่คือผู้หญิงทั้งนั้น ถึงบอกสอนผู้หญิงยากครับ ยากมากๆแต่หนูเนี่ยเก่งแล้ว หนูจะไม่เป็นผู้หญิง ที่อารมณ์ไม่ดี จะไม่เป็นผู้หญิงที่ จิตอกุศลเยอะ เพราะอกุศลแล้วมันจะปรุงแต่งเยอะและมันจะก้าวร้าว ถ้าจิตเป็นกุศลมันจะไม่กระปรุงแต่งตัดช่างมัน ขอให้แบบ อะไรเก็บอะไรที่สบายใจนิดนึงก็ ทรงอารมณ์เนี่ย อะไรที่ควรเจริญอะไรที่ควรละหนูเริ่มเข้าใจคำนี้ทั้งที่ไม่เคยได้ฟัง สิ่งที่ต้องเจริญสิ่งที่ต้องละ ฝึกโดยสัญชาตญาณไม่รู้ตัวเลยนะครับ